บุคคลท่ามือเปล่า ท่าเปลี่ยนเท้าในเวลาวิ่ง ความมุ่งหมาย เพื่อให้ปฏิบัติได้ถูกต้อง ตามแบบฝึก และเป็นระเบียบแบบแผนเดียวกัน ประโยชน์เพื่อให้ผู้ปฏิบัติใช้ในการเปลี่ยนเท้า ในขณะที่กำลังวิ่งเมื่อเกิดเท้าไม่พร้อมกันในแถวคำบอกเป็นคำบอกแบบคำคำใช้คำบอกเปลี่ยนเท้า การปฏิบัติท่าเปลี่ยนเท้าในเวลาวิ่ง แบ่งการปฏิบัติออกเป็นสี่จังหวะ ดังนี้ จังหวะที่หนึ่งเมื่อได้ยินคำบอกเปลี่ยนเท้าจังหวะในขณะที่เท้าซ้ายตกถึงพื้น ให้ก้าวเท้าขวาต่อไป และเมื่อได้ยินคำบอก ตึง ในขณะที่เท้าซ้ายตกถึงพื้นอีกครั้ง ให้ก้าวเท้าขวาวิ่งต่อไป และยั้งตัวไว้ ส่วนต่างๆของร่างกายอยู่ในลักษณะท่าวิ่ง จังหวะที่สองเมื่อได้ยินคำบอก เปลี่ยนเท้าจังหวะสองก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้า อีกหนึ่งก้าวพร้อมยั้งตัวไว้ ส่วนต่างๆของร่างกายอยู่ในลักษณะท่าวิ่ง จังหวะที่สามเมื่อได้ยินคำบอก เปลี่ยนเท้าจังหวะสามก้าวเท้าซ้ายออกวิ่งไปข้างหน้า พร้อมกับยั้งตัวไว้ ส่วนต่างๆของร่างกายอยู่ในลักษณะท่าวิ่ง จังหวะที่สี่เมื่อได้ยินคำบอก เปลี่ยนเท้าจังหวะสี่ให้ก้าวเท้าขวาวิ่งต่อไปตามปกติ หมายเหตุ การใช้คำบอกสามารถใช้คำบอกได้ทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวา
เท้าจังหวะอึ้งจังหวะอึ้งจังหวะอึ้งจังหวะเอ้เปลี่ยนเอา